ครับ มื้อนี้เด้อ มา มางานสีดำ อยู่อุบล <laughs> นี่ มา มา มากับพ่อครัวหรือพ่อครัวหัวปลานี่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  นี่
อันนี้ขอ
พ่อครัวโจ้ นี่ครับนี่คนนี้ครับเคยเคยไปที่ ท้าแข่งกับ ไอ้รายการ อะไร
มาสเตอร์เชฟ
มาสเตอร์เชฟไม่ใช่มาสเตอร์เชฟสิ
กระทะเหล็ก
หม้อเหล็ก
กระทะเหล็กครับเนี่ย เชฟกระทะเหล็ก
อุ้ยไม่ใช่กะละมังเหล็ก
เชฟกระทะเหล็ก เขามาจาก พูดไปก็
ก็มีแต่กะละมังให้หนู
พูดไปเขาก็เป็นคน เขาแต่ตัวเขาบอกว่าเขามาจากเวียดนามแต่ดูเหมือนคนมาเหมือนมาจากเขมรนะครับคือเหมือนจากเขมร
เดี๋ยว
ดูหัวเราะเลยหัวเราะ
เดี๋ยวไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย
หลายสดด้วยเนี่ย
อย่าไลฟ์
เนี่ย โอ้ในวันนี้ทำกระเพาะปลาครับญาติพี่น้องทำกระเพาะปลาเนี่ยก็นี่ลิพรนี่ครับ นี่ก็ไปแข่งกับเชฟกระทะเหล็กเหมือนกันครับกับอะไรผู้หญิงอะครับ เชฟผู้หญิงอะไปแพ้ไป
เชฟไก่
เออเชฟไก่เชฟไก่ไปแพ้เชฟไก่มา แต่แต่ผมสงสัยคนนี้นะเชฟเชฟฮ่องกงไอเชฟว่าเชฟทำมันเลย เชฟเวียดนามเลยเลย
อันนี้ใช่ไหมนะเจี๊ยบ
รู้แล้วหัวเราะนี่นี่ นี่ก็เชฟเนี่ยเชฟ นี่คนนี้เชฟเขมรเลยครับเนี่ยนี่ ประเทศเขมรประเทศเขมรเนี่ย
สวย ใส่ไก่ลูก
มาจากกับกัมปงโฉมกัมปงชม เดี๋ยวเอามองหน้าเชฟเขมร เนียงปีนาเนียงปีนาเยอะ
เมียงนา
นาเวียงนา
มีเอา
โอ้มีมีแต่เชฟนะครับเนี่ยเนี่ย กระเพาะปลาครับกระเพาะปลา
ปลาเนี่ยแม่ค้าเนี่ย
เนี่ย
นี่กระเพาะปลา นี่ก็เชฟนะเชฟเชฟมาจากไอ้ โรงเรียนการบินครับการบินพลเรือนจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับเนี่ยทำกระเพาะปลา เพราะว่าฝึกไว้เพราะว่า
จะทำแปดสิบพี่
ทาง
ที่แรกตั้งไปร้อยหนึ่ง
ทางอียิปต์เขาชอบกินกระเพาะปลาทีนี้มันมีปัญหาทางอียิปต์น่ะมันติดโควิดเยอะเลยไม่ได้มาครับ
ไม่ไม่โอ้ยพอถึงเวลาเขาก็ปิดโคมโคม
เอาให้กลับไป
มีแต่เชฟทั้งนั้นเนี่ย
มันเป็นวัดหลวง
นี่ครับเนี่ยอันนี้
อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ผักชีมันหมดมันไม่มีคนไปซื้อให้
นี่เขากำลังแพ็คชิโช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  ชิโช
ได้แล้วค่ะ
เหนื่อยครับวันนี้
เท่าไหร่คะแปด
ผม
เอา
สิบใช่ไหม
เออเอาเกินไปก็ได้ลูก
เชฟเขมรเชฟ เชฟคู่เชฟไก่นี่ท้าแข่งอันนี้เชฟสนามบินนี่เชฟจากเวียดนาม
เอาเอาใส่ถุง ใส่ถุง
เหนื่อยครับวันนี้วิ่งวิ่ง
ฝ้ายหาถุงมาที่จะเอาขึ้นไปห้องรถอ่ะ
วิ่งหา วิ่งหา วิ่งหาแป้งมันฮ่องกงทั้ง
อันนี้
ทั้งอุบลเลยครับไม่มี
อันนี้สามสิบแล้วเนาะ
ทำไมหาหายากกับแป้งมันฮ่องกงเนี่ย
อันนี้ครบหกแล้วอ่ะ
ไหนไหน
ดีนะคะ
อ่ะ
ไหนม้อยไหนไหน ไหนไหน ซองแป้งมันฮ่องกงเนี่ย
สองอยู่ห้องกูเอ๋ยมันอยู่ในถังขยะ
อยู่ฮ่องกง ฮะ
อยู่ถังขยะแล้วค่ะ
โอ้ดูอะจะให้ชาวบ้านเขาดูชาวบ้านเขาอยากเห็นว่าเป็นยังไงแป้งมันฮ่องกง นี่ครับคือถ้าแป้งมันฮ่องกงมันมันจะเหนียวตลอดไปครับคือคือถ้าเป็นแป้งมันธรรมดาเนี่ยมันจะเหนียว
ยี่สิบอัน น้อยตักอีกไม่ต้องเยอะ
เขาเขาจะเหนียว
อีก
เหนียวหนึบ
ยี่สิบถุง
น้องอย่าเหยียบนะคะอย่าเหยียบ
ถ้าพูดไปนี่ก็
อีกสิบถุงอ่ะของเองอีกสิบถุง
มันก็เหมือนไอ้กระเพาะปลาน้ำแดงครับมันจะออกสีแดงๆเนี่ยถ้าใส่เห็ดหอมเข้าไป
ขาดอย่างเดียวค่ะขาดเหล้าจีน
อืม เราจีน
ฝ้ายไม่ต้องแถมนะลูกเพราะเดี๋ยวเราไม่ได้กินด้วยตักหมดเลยนี่
อ๋อขายเราจีน
ไม่แถมไม่แถมอ่ะหกชุดหนูหนู
วันนี้
เชฟ
หยิบได้เลยไหม
อันนั้นนะหกชุดอยู่นู่น
ได้
เชฟเชฟการบินพลเรือนบอกขาด
อันหนู
อะไรขาดเหล้าจีน ไม่ไม่ใช่เชฟเวียดนามเอาไปกินหมดนี่คน ไม่ใช่เชฟเวียดนามคนนี้ขโมยเหล้าจีนไปกินหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมันคนละอย่างกันนะ
นี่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 โอ้คนละอย่างนี่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
คนละอย่างกันนะเออ
ไปเที่ยวกัน
นึกว่า
มาไปมา
ไปไปสำนักงานเนี่ย
ไปสำนักงานไป
มาเฟิร์นไป
นึกว่าเชฟนึกว่าเชฟเวียดนามมาขโมย
ไปฝากอันฝากปิดแก๊สต้มไอ้นั่นให้หน่อย
เหล้าจีนไปกิน
ต้ม ที่อุ่นหน่อไม้ไว้
กี่ถุง
มีไข่นกกระทา
ถ้าพี่เล่นอยู่นะ
นี่นี่ไข่นกกระทาครับ
หนูใส่ไข่ให้
ปอกเองนะครับ
อ๋อ
ปอกง่ายด้วย
ให้น้ำไข่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกสูตรวิธีปอกไข่นกกระทาครับง่ายนิดเดียว
พี่สมอยเปลี่ยนหน้าที่กันเถอะ เดี๋ยวเล็บหนูจะ
เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นๆไป
ใส่
โอ้ยไปเบิ้ลหน่อย
ไม่ได้อย่างนั้นได้เฮ้ยเลิก
ไก่ให้นะ
ครับมา
ทำเลยนะ เอ
เอาขอหนูขอถุงมา
เจลใช่ไหมพรเก็บลานะเว้ย
จ้ะ
อยู่นี้ครับ
เออหนูนานๆทำที
ผม เอามา
หนูขอใส่นี่ ขอถุง
มามามางานอะไรครับงานอะไร
นานๆทำที
งานสีดำครับงานสีดำงานสีดำนะ
โอ้งานสีดำทำไมเชฟทำไมเชฟเวียดนาม
ใส่ไงอาเจี๊ยบ
หัวเราะตลอดเลยเชฟเวียดนาม
หนูเล่นไม่เปิด
เออ ดูอะเชฟเวียดนามขโมยขโมยน้ำ
เปรี้ยวไปไหน
กินน้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำน้ำผึ้ง
อันนั้นสามสิบแล้วไง นี่ไง
นั่นเท่าไหร่
สี่ลูกใช่ไหมกี่ลูกใช่ไหม
สามลูกสี่ลูกใส่ไป
สี่ลูกเลย
มีมาตรฐานนะครับมี
ใส่ไก่ได้ไหม
เขามีตาช่างตวงด้วยครับ
ใส่ไก่เลยใช่ไหม
มีตาช่างตวงเลย
เลือกไก่ใส่ที่หลัง
เรียนไปไหนอะเนาะ จะไปไหนคะ
เรา เราก็เหลือน้ำไว้ก็ได้เราไปซื้อกระเพาะปลามาเสริมถ้าเราจะกินกัน น้ำซุปอ่ะ
เท่าไหร่นะ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสัก
สิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองถุง
บ่ายห้าโมงแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไป ใส่ชุดดำวันนี้ใส่ชุดดำ เสร็จปุ๊บก็
เออหมูตรงหลังซื้อแต่กระเพาะปลา
วันนี้มีเจ้าภาพร่วมด้วยค่ะมีสามเจ้าภาพวันนี้
เอาเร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 าก็ซื้อก็ น้ำซุปมีไม่เป็นไรเราซื้อกระเพาะปลาไข่นกกระทาเราก็ยังเหลืออยู่
จะมีของเราแล้วก็มีของ บริษัทเจ้าโตแล้วก็ของเพื่อน
อืม
ครบยัง
หนูคนนึง
เนี่ย
ก็ขอด้วยร่วมด้วย
ใคร
ไอ้ปู
สอง
ผู้ไหน
ปูเพื่อนเจ๊ที่อยู่หลังวัดวารินเนี่ยนะ
ไอ้ที่เป็นพยาบาลน่ะเนี่ย
โอ้
อืมเนี่ย
อ้าวคุณพ่อไปไหนเนี่ย คุณพ่อนั่งอยู่โน่ นู่นน่ะไปหาคุณพ่อไป
อ๋อเสร็จแล้วเหรอครับเชฟเวียดนาม
หน้าที่ผมเสร็จแล้วครับ
โอ้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาเอาเอาของขึ้นรถเลยค่ะหลังรถเลยค่ะ
นี่นี่ เดี๋ยวเอา
อ้าวเรียบร้อยนี่เอาไปได้เลย
เอาเปรียบ เชฟสิงคโปร์นะนี่เขาให้เขาให้ปอกไข่นกกระทาหนีหนีไปใส่หนีไปแพ็ค
อันไหนครบแล้วขึ้นหลังรถเลยพี่
โอ้
แพ็คหน่อไม้เฉยเลย
โอ้คุณคุณเป็นเชฟสิงคโปร์เหรอครับเนี่ยคุณเป็นเชฟสิงคโปร์เหรอ
ครับผมเชฟสิงคโปร์
<laughs>
หลังๆ